สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านจำหน่าย ไอ ดี เกม map Grow a Garden ราคาถูกพี่ขอแนะนำร้านนี้เลย Next Shop ไอ ดี สัตว์เลี้ยงจิ้งจอกไก่สูงเงินราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท และ ไอ ดี สัตว์เลี้ยงแมลงปอและแรคคูนราคาเริ่มต้นแค่ เก้าสิบเก้า บาท ไอ ดี สะอาดปลอดภัยฟาร์มมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้าน Next Shop ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ravek นะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ใน map bloxspin นะครับผม ก่อนไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผม อ่ะ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกให้ทุกคน ไปเอาสคริปต์ในคอมเมนต์ของผมนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์สคริปต์ไว้ให้นะครับผม ก็ฟรีนะครับผม สามารถเล่นได้ทุกคนเลย แล้วก็ Android ก็เล่นได้นะครับผม เล่นได้ทุกระบบปฏิบัติการนะครับผม Android iPhone ก็เล่นได้นะครับ คอมก็เล่นได้นะ โอเคครับ ก็มารันกันเลยนะครับ เอาสคริปต์มาแล้วก็รันเลยนะครับ นี่นะครับวิธีรันนะครับผม ก็กดตัวรัน แล้วก็แท็บที่สอง แล้วก็ execute keyboard นะครับ แล้วก็อนุญาตให้วางนะครับผม รอสักครู่นะครับผม ให้สคริปต์ขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม สคริปต์ของเราก็ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำอาชีพให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเชฟนะครับ ลองใช้งานโปรดูนะ ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็จะมาทดลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะวิ่งมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นคนแพ็คของนะครับผม ก็เอาของเข้าสต็อกนะ นี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ปล่อยจอไว้ แล้วให้มันทำงานให้เราเองนะ ชิวๆเลยนะผม แล้วก็จะมีพวกปล้น เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับ นี่ auto hack นะครับผม สามารถเปิดไว้แล้วมันก็จะไปแฮ็ก เอ ที เอ็ม auto ให้เราเลยนะครับผม ชิวๆนะครับ อ่า เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม นี่นะครับ ปล่อยไว้นะครับผม ก็ตื่นขึ้นมาเราอาจจะมีเงินสักประมาณหมื่นหนึ่งก็ได้นะครับ หมื่นถึงแสนเลยนะครับผม มันก็จะทำให้ออโต้เรื่อยๆ เราก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็นอนสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยนะ โอเคนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะสำหรับใครที่ชอบนะ ชอบคลิปนี้ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการมาแจกสคริปต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับผมใครที่ดูมาถึงจนตอนนี้นะผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบสคริปต์แบบนี้นะ หรือว่าอยากได้สคริปต์แมปไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผม สามารถคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้เลยนะครับผม พิมพ์พิมพ์ชื่อแมปภาษาอังกฤษมาเลยนะครับผม ผมก็จะทำให้นะครับในคลิปหน้าสำหรับตัวรันนะครับ ก็ผมก็ใช้ตัวรัน iOS Delta นะ ก็เป็นของตัวรัน iPhone แล้วก็เป็นของ Delta นะครับผม ก็ยังใช้ได้อยู่ณปัจจุบัน อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลานะครับ นี่ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ สี่โมงนะ สี่โมงเย็นนะครับผม ก็เป็นปัจจุบันนะผม ก็ยังสามารถใช้ตัวรันนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดตัวรันไม่ได้หรืออะไรก็คอมเมนต์ให้ผมได้นะ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ให้ว่าต้องแก้ไขยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ